พักกันสักครู่หนึ่งก่อน ติดตามประเด็นข่าวสารที่ยังมีอยู่รวมไปถึงเดี๋ยวรอโฟนอินประเด็นอัปเดตกันนิดนึงเดี๋ยวท่านนายกว่าเอ้ยอยากจะให้อัปเดตว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นยังไง
อา ใช่ครับ อืม
แล้วก็มีการช่วยเหลืออย่างไรกันบ้างสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
อย่าไปเศร้า กินเหล้าดีกว่า
ไม่เอาเลิกแล้ว
โถ ไหนบอกเป็นเพื่อนตายไง แล้วทำไมไม่ตายด้วยล่ะไม่ตายด้วยล่ะ
ความทรงจำนี้จะฝังใจคุณไปอีกนาน ดื่มแล้วขับอาจเปลี่ยนคุณเป็นฆาตกร และต้องรับโทษตามกฎหมาย
อยากให้ทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานีกันนะคะ
อยากเชิญทุกคนมาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีเด้อค่ะ
เที่ยวอุบลมีความสุขสนุกและปลอดภัยค่ะ